อุ๊ยเมื่อกี้เขาถ่าย TikTok ไปแล้วเขาไปเจออันนี้มา วิธีการหาค่าตัวของตัวเอง <laughs> มาดูซิว่ามีตัวเองจะมีค่าตัวเท่าไหร่ ต่อหนึ่งวิดีโอนะคะ ทุกคนมีค่าตัวหมด แต่อยู่ที่ว่าคุณจะมีค่าตัวอยู่เท่าไหร่เนี่ย เริ่มแรกเลยนะ
เข้ามาที่โปรไฟล์ของตัวเอง
โปรไฟล์ของตัวเองเนี่ย โปรไฟล์เนี่ย พอมาถึงโปรไฟล์ปุ๊บใช่ไหม เธอก็จิ้มตรงเนี้ย จิ้มตรง ID เธอเนี่ย ข้างล่างรูปเนี่ย จนมันขึ้นคำว่าคัดลอกชื่อผู้ใช้งานแล้ว หลังจากนั้นน่ะ ก็ให้ไปทำแบบนี้ เข้าไปใน Google นะ แล้วหาคำว่า TikTok Money Calculator เนี่ย พอได้อันนี้เสร็จใช่ไหม กดค้นหา พอกดค้นหาปุ๊บ มันจะขึ้นมาเนี่ย อันแรกที่เป็นรูป เป็นสีชมพูเนี่ย เป็นรูปมงกุฎอะไรเนี่ย ไม่ใช่นะ อันที่สองที่ว่าเป็นสีเขียวๆเนี่ย คล้ายๆงูเนี่ย ก็ไม่ใช่ เนี่ยต้องเป็นอันที่สาม มันจะเป็นรูปตัวทีแล้วก็เป็นสีชมพูเนี่ย ตัวเนี้ยกดเข้าไปค่ะ กดเข้าไปเสร็จแล้วก็ มันจะมีเลื่อนเลื่อนเลื่อนมานะ หลังจากตัวนี้แล้วนะ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาเสร็จก็จะเห็นคำว่า TikTok user enter TikTok username here ก็คือว่าเรากดลงไปใช่ไหม เสร็จแล้วมันจะขึ้นคำว่าวาง วางกดเราวางปุ๊บเรากดวาง กดวางเสร็จ เอาเดี๋ยวเพื่อไม่ทันเอาอีกที <laughs> ฉันว่าง อ่ะ กดลงไป พอมันขึ้นคำว่าวางนะ พอมันขึ้นคำว่าวาง กดลงไป พอมันขึ้นคำว่าวางปุ๊บ กดไปที่คำว่าวาง ทีเนี้ย user ของตัวเองอ่ะก็จะขึ้นมาของเอมัน i made in Thailand ใช่ไหม เสร็จแล้วก็ calculate earning ก็คือคำนวณรายได้ของ user เนี้ยว่าคุณน่ะทำได้เท่าไหร่ หมายความว่า1วิดีโอคุณได้กี่บาท <laughs> ลองดูป๊าดอย่าตกใจนะคะ มันไม่ใช่30เหรียญ <laughs> มันคือ3เหรียญ3เหรียญตัวนี้ก็จะบอกว่า1วิดีโออะถ้าเกิดทำเป็นรายได้เนี่ยเอ๊ได้วิดีโอละ3เหรียญ แล้วก็มีเอ๊มีผู้ติดตามอ่ะ1,600คน แล้วก็กดไลค์อ่ะ 11,000 11,000 11.9K เนาะแล้วก็วิดีโอมีทั้งหมด440วิดีโอ วิดีโอ3เหรียญแต่ฉันยังไม่ได้เลยอะ เอาไปเล่นขำๆว่างๆก็เล่นขำๆ